อ่า เอา
เอาเลย
เออ
ไม่ต้องแดด
นี่นะ
ประหยัดไฟฟ้า
ยายไฟ นี่มันไม่ใช่ไฟฟ้า
เออ เอาดิเห็นไปแล้วป่ะนี่เอา
รู้แล้ว ไม่
เฮ็ดบัตร
ไม่ทำไม
ไอ้แบบนี้ก็ซื้อมาเท่าไหร่แปดพัน
ใครซื้อ
ซื้อเองไทยสมุทรอ่ะของวัดเรา
โอ้ ยายพรบอกว่ารถ มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อบีโอราคาแปดพัน
ซื้อมาแล้วจริงๆสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินโอ้
โอ้สีน้ำเงิน
แปดพันบาททำไมถูกมากเลยเนี่ย
รุ่นออกใหม่เป็นแสนเลยยาย
ไทยสมุทรมัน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 เล่นสนุกอ่ะแล้วแล้วแล้วทีนี้มันเอามาจำนำเขา
โอ้ โอ้
มาจำไอ้เจ้าของรถสนุกอ่ะแล้วเขาเ
แปดพัน คอยให้เลยสอง
แปด
ขาขาย
หมื่นปะ
พันนี่
เขาขายแปดพัน
คันรถคันสีฟ้าอันไหน
นี่สิประมาณอยู่ประมาณ
เขาขายแปดพันจริงๆสีน้ำเงิน
ห้าหกพันมั้งคันนี้นี่
แบบนี้อ่ะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
นี่ถ้าคันนี้ห้าหกพันเอาบ่
คันใด เอาแล้วคันหาหกพัน
อุ้ย ห้าหกพันเอาเลย
ฮะ
กลัวเขากลัวเขาก็ไม่ขายแพง
ขายแพงดิ แต่เขาบอกว่าแบตเขา
แบตก็ลูกห้าร้อยหกร้อย
ลูกเออ
แบตก็ลูกห้าร้อยหกร้อย
ห้าร้อยแล้วห้าร้อยหกร้อยแล้ว
โอ้ยห้าร้อยบ่นะไปซื้อไทยนะแบตฮะ
แล้วต้อง
แบตได้ซื้อใส่เอา
แล้วต้องมาไล่ไฟใหม่
ไม่ต้องไล่
อืมไฟแบตใช้ได้เลย
ใช้แบตใช้ได้เลย
โอ้แต่มันมีขาสตาร์ทบ่
ทะเบียน ทะเบียนขาดหรอก ทะเบียนขาดไม่มีปัญหา
อ้าวเลเซอร์หาย
พวก พวกเขต
มาพ่อแม่พี่น้องมือนี้กา
ไม่พวกเขตขับ
สองคนนี้เขาจะซื้อรถนะพอดีว่าลูกบ้านเขาจะขายรถให้ราคาถูกๆแต่ตอนนี้เจ้าของเขายังออกไปทำงานอยู่ข้างนอก
ไม่ พวกเขตเขตเขาเขาขับอะตำรวจมันไม่ค่อยยุ่งพวกทำงานเขตหรอก
อืมใช่ใช่ใช่
มันไม่ยุ่งหรอก
เขาไม่ยุ่งหรอก
ไม่ยุ่งเลย มันเห็นพวกเขตแล้วมันบอกไปเลยเพราะว่าพวกเขตมันใหญ่กว่าไง
ของเขาไงรถอันนี้ของเขาไง
ไอ้พวกอะไร ฝ่ายฝ่ายเขตมันใหญ่กว่าพวกตำรวจไง
อืม
พวกหัวหน้าเขตเขาใหญ่กว่าพวกตำรวจนู้นน่ะ
วันนี้พอดีว่าลูกบ้านใจดีจะจะมอบรถให้ยายพร
เขาไม่ยุ่งเลยนะมันมันเห็นใส่เสื้อเขตนะมันมันไม่เรียกจอดตรวจเลยนะ
จะขายให้ถูกๆตอนนี้พ่อใหญ่ปรากฏกับยายพรกำลังจะตกลงกันว่าใครจะเป็นคนซื้อ
เขาใส่ชื่อย่อ
เพราะว่าพ่อใหญ่ปรากฏก็อยากได้ยายพรก็อยากได้ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวพี่เจ้าของบ้านเข้ามาอีกคนหนึ่งเขาจะมาบอกราคาว่า คันละเท่าไหร่และสองคนนี้เขาจะตกลงกันยังไง ถ้ามันถูกพ่อใหญ่ปรากฏก็จะเอาถ้ามันแพงยายพรก็จะเป็นคนซื้อเนาะ
ให้ยายพรนะ
มันบ่
เพราะว่าเรามีเงินแต่
โอ้
เราบ่มีเงิน
มื่อนี้ก็ถือว่าฝนตกมาสองสามวันเพื่อนพี่น้องบ่ได้รดน้ำเนาะก็พากันมากวาดใบไม้คือเก่านี่
ตกใช้คืนนี้ก็ได้พอเลย
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า